ใจที่กำลังอยู่ในภาวะผ่อนคลายลึก ซึมซับข้อมูลได้ดี และเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึก เป็นสภาวะที่มักเกิดขึ้นในช่วงก่อนนอน หรือตื่นนอน หรือระหว่างการทำสมาธิ ลักษณะสำคัญและสภาวะที่เกี่ยวข้องกับคลื่น 5 Hz Theta Waves สภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่น สภาวะก่อนหลับ Hypnagogic Hypnopompic States 5 Hz เป็นความถี่ที่เด่นชัดในช่วงรอยต่อระหว่างการตื่นและการหลับ เช่น ช่วงที่เคลิ้มหลับ Hypnagogia หรือช่วงที่กำลังจะตื่น Hypnopompic เป็นสภาวะที่จิตสำนึกภายนอกเริ่มลดลง แต่ยังไม่หลับลึกสนิท ทำให้เกิดประสบการณ์ที่น่าสนใจ ภาพหลอนหรือเสียงหลอน อาจเห็นภาพหรือได้ยินเสียงที่ไม่ใช่ความจริง แต่รู้สึกเหมือนจริง การหยั่งรู้ฉับพลัน ไอเดียใหม่ๆ หรือการแก้ไขปัญหาที่คิดไม่ตก อาจผุดขึ้นมาอย่างกระทันหัน ประสบ